วันนี้เป็นพ่อลูกอ่อนพาเลี้ยงเป็ดครับ ลูกเป็ดไข่ตัวเมียเตรียมส่งครับ ห้ารวมส่งครับ
จับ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 
อ่าอ่าเขาชอบเขาชอบ อ่าอ่าชอบไหมชอบไหม อ่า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  อ่าอ่าชอบไหมชอบไหมอ่าอ่า โอ้จับเบาๆนะจับเบาๆจับเบาๆจับเบาๆ ชอบไหมชอบไหม น่ารักไหมลูกเป็ดน่ารักไหม
ไม่ได้รัก
อะไรนะ ไม่น่ารัก <laughs> ตัว สามสิบห้า บาทรวมส่งครับ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ ส่งเป็ดให้ก่อนได้ครับ ผมกำลังแพ็คครับ ทุกวันผมก็จะแพ็คแล้วก็ไปส่งให้ทุกคนเลยครับ ห้าสิบ ตัว ส่งตั้งแต่ ห้าสิบ ตัวครับ ขอบคุณครับ อ่ะสวัสดีลูกค้าหน่อย ขอบคุณครับ
เออเออเออ
bye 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 ลูกค้า bye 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 อ่า ดีมากดีมากเยี่ยม
จะเบ็ด
ลูกเป็ด ลูกเป็ด